เข้าไปลึกมากเลย แต่บรรยากาศดี ออกจากอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนเนาะค่ะเนาะยายฉลวยเป็นคนอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนจะไปเที่ยวเมืองสารคาม
ที่ตรง10 ล้อ
ใช่เขาไปเที่ยวไปสารคาม เข้าอุโมงค์แล้ว ดอกแค สวย ดอกแค สวยๆเลย คนไปเที่ยว ก็มีคนมาเดินเที่ยว พาเด็ก เสียงรองเท้าเด็กน้อย พาเที่ยว คนเป็นเดือนแล้วค่ะ เป็นเดือน ชมวิวเนาะค่ะเนาะชมวิว เขาปัก หลาย เป็นเดือนไม่ใช่หลายเดือนเป็นเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกท่าน แต่ไอ้คอมเมนต์ ไหลอยู่ แต่ไม่ดวงตาไม่ เดี๋ยวตั้งกล้องกันเลยนอนกับลูกสาวเลยใช่ไหมใช่ค่ะคุณสูไปนอนว่าจะไปอยู่เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ไปกันเนาะค่ะเนาะ กุหลาบพาไปเดินเที่ยว เดินปั๊มตรงนี้มีที่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย
ตรงนี้เหมือน
เพราะว่าหลานชายปิดเทอม ไปเรื่อยๆค่ะกำลังขึ้นเขาปัก ทางไปจ้าทุกคน
ให้ดูเลย
เราจะขึ้นเขาปักนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเขาปัก ดีจะไม่ไกลมากออกมาแป๊บเดียวก็ขึ้นถนนใหญ่ขึ้นเขาปักเลย ขอบคุณที่มาทักทายสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้จะเดินทางไป จังหวัดสารคาม
เราต้องไปเขาตัดนู่นอยู่แล้วนะ
วันนี้ แต่กลางคืนฝนตกหนักเลย ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กเดินเที่ยว ดอกไม้สวย ดอกไม้สีม่วง ปลูกไว้ล้อมสระ สวย สวัสดีค่ะสวัสดีสุพรรณเนาะค่ะเนาะจัน สวยๆมาให้ชมค่ะ ดอกไม้สวย ดอกไม้สีม่วง คนมักล่ำเนาะคนมักหมอล่ำ ไกลปันใดก็ต้องไป พอดีลูกสาวเรียนอยู่คน อยู่บ้านก็บ่ค่อยมีเวลา ลงแต่ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อค่ะเด้อกำลัง ที่มารับชม ภาพสวยๆงามๆมาให้ชมค่ะ ดอกบรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ทองแล้วก็ขึ้นเนินสูง ชันเลย พี่มินยังบอกว่าจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว อย่างนี้เลยทางขึ้นอย่างนี้เลย
โม
พี่มินยังบอกว่าขึ้นไหวไหมเนี่ย
ขึ้นอย่างนี้บ้ามันยังไม่ไอ้นี่เหรอ
เออ พอมันลงห้วยพอมันลงห้วยแล้วก็
ไม่ต้องไปโรงเรียนมัน
มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย
ต้องไปโรงเรียนไป
เดินทางจาก อำเภอนาดีปราจีนพี่น้องจะไปเมืองสารคามจะไปเที่ยวเมืองสารคามเที่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เป็น สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อค่ะเด้อกำลัง
ไปดูนู่นไปย้อนข้างล่าง
เดี๋ยวนี้เขาเปิดให้กลับรถได้ จะไปกลับทีพี่น้อง หาชมวิว ภาพบรรยากาศสวยๆ ไปดูบรรยากาศ เพราะว่าอำเภอนะ ยืนยันตัวตน รับชม คุณละอองทิพย์กำลังรับชม
มีย้อนด้วย
ที่เขากลับรถนี้ก็แต่ก่อนนี้ก็ปิดทาง
ปิดหมด
ยืนยันตัวตน
ขับรถหนีกันนี่หรอ
ทางผ่านที่บ้านเด้อค่ะเด้ออำเภอนาดี สวย เอาวิวสวยๆมาให้ชมค่ะ ไอ้ที่พวงมาลัยสั่นนี่ไม่ใช่อะไรนะเนี่ย
อยาก
ยาง สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อค่ะเด้อกำลัง
ก็ที่ทางสุดไง อ๋อครับ
เดินทางพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ AI
ตอนแรก
ยืนยันตัว
ไปเขายังสูงอะอยากขึ้นไป ขึ้นยังไง
รถด้วย ธรรมชาติคน สัญจร ไลฟ์สดสัญจรพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ สัญจรพาเที่ยวชมวิวรับชม คุณละอองทิพย์กำลังรับชม
มีย้อนด้วย
ที่เขากลับรถนี้ก็แต่ก่อนนี้ก็ปิดทาง
ปิดหมดเลย
ขอบคุณที่มาทักทายสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้จะเดินทางไป จังหวัดสารคาม
ค่อยบอแม่นฉันนอนไม่ใช่
เพิ่นบ่เห็นหน้า เพิ่นไม่เห็นหน้าสวัสดี ทิปอย่างเดียวแต่ไม่ได้เปิด ค่าการมองเห็น <laughs> สวัสดีเด้อสวัสดีค่ะคนสุมาส่งกำลังใจ